มี เอฟ ซี จากพม่าครับโอนเงินมาสนับสนุนให้ผมเนี่ยเอาไปซื้อน้ำมันรถแมคโครที่กำลังขุดอยู่ตอนนี้โอ้ผมรู้สึกแบบแม่มติดค้างเลยนะครับผมก็เลยอยากจะช่วยคืนบ้างก็เลยให้ทีมงานเนี่ยไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบลังใหญ่แบบลังใหญ่ๆเลยนะ พร้อมกับส่งขึ้นเครื่อง สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพแล้วเดินทางจากประเทศไทยครับไปสู่พม่า อันนี้ถือว่าเราเจ้ากันนะครับดีมาดีกลับช่วยมาช่วยกลับไม่โกงครับซึ่งพม่าตอนนี้ได้รับผลกระทบรุนแรงมากรุนแรงกว่าเราเยอะแต่มันไม่ได้ไปของไปแค่นี้มี เอฟ ซี ชาวพม่ามาหาผมที่ประเทศไทยด้วยแล้วก็บอกว่าฝากผ้าขาว กลับไปให้ที่พม่าด้วยโอเคผมรับปากนะครับทุกคนกดติดตามไว้ครับเรามาดูกันว่าภารกิจส่งความช่วยเหลือคืนกลับไปที่พม่าจะเป็นยังไงบ้างกดติดตามไว้ครับ